สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกระแตน้อยค่ะ
บ่าวกำครับ
มื้อนี้กระแตน้อยได้หอยหอมพี่น้อง หอยหอมหน่วยใหญ่ๆ หอยหอมหรือว่าหอยภูเขา ไปได้ตำซั่วมากินกับได้ผักบุ้งยอดงามๆ แล้วก็ผักกระถินพร้อม มึงผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งถูกฝนใหม่ ยอดงามๆ แล้วก็ยอดผักกระถิน
ทางนี้ผักกาดกรอบครับ กับ
แคบหมู
แคบหมูครับมื้อนี้
เอามาแซ่บๆนำกันค่ะ
มาครับอันนี้
ได้จานมาลองอยู่เด้อพี่น้อง
แซ่บๆนำกันครับ
เวลานั่ง แม่นโต๊ะ <laughs> แม่นกระแตน้อยต่ำหรือว่าโต๊ะมันสูง เป็นยืดๆ อ่ะ อืม
โอ้
ใส่มือซาวเลยเด้อพี่น้อง
น้ำนัวพอดีขนาดอืม
มือซาว มือซาว อืม อืม ฝีมือตำยังแซ่บคือเก่าพี่น้อง เออ เอาเอาเอา อืม หอยหอม หอยหน่วยใหญ่ๆ คือจั่งไม้มันยาวโพดพี่น้อง หาออกก่อน
อืม
ป๊าด ออกหมดอันนี้เลย แต่น้อยซื้อมาเอา เอามาล้างน้ำก่อนเด้อพี่น้อง ล้างน้ำแล้วปะให้มันไต่ก่อน จั่งคาย มันว่าคาย คายหยังเกาะ
ไข่ขี้เหงื่อ
คายขี้เหงื่อออก <laughs> เดี๋ยวเด้อ
อืมอืมอืม
อืม มันยาวอะ หน่วยแบบใหญ่ๆ หอมๆ กลิ่นหอม ยำมันๆ
สมชื่อหอยหอมอีหลีเนาะ
อืม
โอ้โห
เอาเฮ็ดน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานก็สิแซ่บ หอยหอม
จิ้มกับน้ำจิ้มเนาะ
อืม อืม อันซ้อนยอดผักบุ้ง อืม อืม จิ้มออกง่ายดีแหม อืม ซั่วข้าวปุ้น ใส่น้ำปลาร้านัวๆ เอา หอมมัน แซ่บ
เช้าฝนตกรินครับหาก็หยุด ก็ฝนหยุดก็ยังเงียบๆอยู่เนาะ ฝนมื้อนี้
ช่วงนี้พายุเข้า รอ รอฝนอ่อนแหน่พี่น้อง จั่งได้ถ่าย ถ้านั้นนั่งบ่ได้มันเสียงมันดังแรง อืม แซ่บ มื้อนี้มาคู่พี่น้องมื้อนี้ <laughs> เมื่อวานนี้มันติดธุระด่วนพี่น้อง กระแตน้อยเลยได้นั่งผู้เดียว โอ้ ที่แรกเตรียมใส่ถาดบักใหญ่นะว่าจะนั่งกินสองคนนะคะพี่น้อง เอาน้ำมันลงไปซึมซับ
หือ
<laughs> อืม
เส้น เส้นเหนียวดีเนาะ
เส้นข้าวปุ้น อืม อ่ะ ม่วน
อืมอืม
หึ
อืมครับ
ฝนตกเช้าใหม่
จิ้มพร้อมกันนะ
หอมๆมันๆกินหลายเป็นหยังบ่
<laughs> บ่เป็นหยัง อาจจะอิ่มนะ ไม่ย้านเมาบ่ บ่เมานะ
จักคือกัน
บ่บ่ บ่เมา
เห็นแต่อ้ายเพิ่นเอามากินดู๋ดู๋ <laughs> เจ้าของก็เลยลอง ลองเอามากิน เอ้อ คือจั่งเห็นมันสิมันมันแซ่บแซ่บ อา
บ่เมา
เอาข้าง ตอนใหญ่ค่ะ <laughs> แคบหมู
ก้อยหอยก้อยหอยหอมเคยก้อยยังเขาก้อยแล้วบ่
หึ
หอยหอม
จำบ่ได้คือกัน <laughs> อืม
โอ้ย
มันหน่วยใหญ่กว่าเหรียญสิบอีก หน่วยใหญ่แรง ปาก ขอบปาก <laughs> ขอบปากจนเป็นสีส้มพี่น้อง ออกสีส้มส้ม ญ้อนหน่วยใหญ่ คุเทื่อซื้อมามันจะเป็นขอบ ยังขอบขาวเนาะ
หอม หอมน้อย
แล้วก็ยังหน่วยน้อย
ช่วงนี้ก็สิมีหอยหอยหอมหอยเดือครับหลายกำลังหอยหอมกำลังหลายยามฝน
แล้วที่เลี้ยงไว้ล่ะ บ่ผ่านพี่น้อง <laughs> ฮอดยามแล้งมา มันบ่ยัง อืม
อ้อเอาหอยหอมตักกันเลยบ่
อืม
ตักเอาน้ำนัว
เวลาจิ้มนะ มันก็จั่งจิ้มง่าย
บ่
เออ <laughs> เข้าใจเฮ็ดเด้อพี่น้อง <laughs> อืม เอาๆอืม บาดจิ้มๆบ่แม่น พุโล นี่หอย หอยโลหนึ่งอืมเอามาไว้ทางนี้เบิดผักบุ้งบ่เอาบ่ <laughs> แนมหาหยังเนาะ
เอาโลด <laughs> เอาโลด
อือๆเส้นที่แรกคือจั่งม้วนอันนั้นน่ะ
สิ่งที่เหลือก็ยังหลายอยู่ มันจะขาดเนาะ
หืออืมเม็ดกฐินแหม สดเอาเม็ดกฐินป๊าดจัดมาหลายหลายสิเบิดบ่น่ะ
หือ
เบิดบ่น่ะ หอยหอม
เบิด
<laughs> อืม
อืม
หน่วยนี้บ่ทันอันนั้นปานใด <laughs> อย่างเงี้ยอืม
แง่บ่ อืม
ถูกอิหยังบุนี่โป๊ะโลดอืมคือสิบ่แม่นแข้วหักดอก
ออกง่ายเนาะมันตกก็ออกง่ายมันตกก็ออกง่าย
อืม
ลางหน่วยลางหน่วย
ฝนตกเช้า ไก่ก็ขัน นกก็ขัน
ฟังเสียงบรรยากาศแล้วเทิงไก่เทิงนก
ตักหาหยังว่าติพี่น้อง เม็ดกระถิน ปอกเม็ดกระถินใส่นำ
อืม
มันหาแนวเสร็จแล้ว อืม
ไม่ไง
อืม พอแล้ว <laughs> กินโลดเดี๋ยวสินั่งเบิ่ง <laughs> เบิดหลายเติบเลยเดะ ตำซั่วกับปลาร้านัวนัวแซ่บแซ่บ มื้อนี้เอาแค่ตำ ตำแต่ข้าวปุ้น ตำแต่เส้นข้าวปุ้นนะพี่น้อง บ่ได้ใส่เส้นบักหุ่งนำ อาจจะมีเสียงเครื่องเสียงอิหยังจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นตัดข้าว ตัดข้าวตัดหญ้า เจ้าก็บ่แม่นเมือตัดแล้ว
อืม
<laughs> ตัดแล้วล่ะบ่
ยัง
กระแต กระแตน้อยถามนี่แหม กระแตน้อยบ่ได้เมือจักเทื่อเดะพี่น้อง เมือนา
ยังอยู่ไร่สองไร่โอ้มื้อนี้ตำซั่วใส่กับหอยหอมแซ่บเด้อครับมื้อนี้ก็ได้
แซ่บๆมันๆ
อืม มันแซ่บมันหอมครับ
หอม เป็นกลิ่นหอมหอม น่าจะเป็นหอยมาจาก เพิ่นว่าหอยอิหยังเกาะ หอยภูเขาเนาะ
อืม
หอยภูเขา
อาจจะแม่นเขาว่า
แต่เอามาต้มกลิ่นหอมหอม ก็ใส่หัวสิงไคใส่ อั่น ใบมะกรูด ดับกลิ่น ทีแรกก็ว่าดับกลิ่นว่าน่ะ ก็มันก็ดับความอันนั้นคือกันพี่น้อง เอามื้อนี้กระแตน้อยก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็กดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ